อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มารีวิวขายดีกันนะครับอย่าไปตามได้คลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ไอ ดี นี้นะครับอยู่เซิร์ฟ หกห้าสี่ นะครับ เลเวล master นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะ โคตรเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ วี พี สิบ อีกแล้วนะฮะ โอ้ วี พี สูงๆอีกแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ อ่ะ ก็เป็นทีมผสมนะ พลัง สี่สิบแปด ล้าน เฮ้ย เอาดีๆนะครับผม โอ้โห มี Resonance พาวเกียนะฮะ แล้วก็ไคโอกา Master เดนซี่ไดแม็กนะครับผม พลังโคตรเยอะนะฮะ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ดูไม่ผิดนะ อันดับ arena นะครับ โอ้โห ขอดูหน่อยนะ อันดับ arena อยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับการต่อสู้สุดพลัง อยู่อันดับสี่ของเซิร์ฟนะครับผม อ่ะ แจมนะครับ ผมบอกกันเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้แม่งคุ้มมากนะฮะ กับราคาแค่นี้นะครับ แบบว่า โอ้โห สุดๆอะนะครับ อ่ะ โอเค ขอดูชุดแฟชั่นหน่อยนะครับ สัตว์ขี่เนี่ยนะครับ ขี่เป็นเซอร์เนอาร์ตนะครับ เลเวล สี่สิบเก้า นะฮะ skin อื่นๆนะครับ ก็มี skill เวโอ skin เวโอนะฮะ มี โอ้ ขี่ตัวนี้แล้วนะครับ อีกแค่สองเวลก็ได้ขี่ไคโอก้าแล้ว อ่ะ ขอดูชุดแฟชั่นหน่อยนะครับ เลเวล master หนึ่งร้อยเก้าสิบ วี พี สิบ มีแฟชั่นกี่ชุด ก็เยอะอยู่นะ มีเลสหนึ่ง โยนี่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ชุดแฟชั่น ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับโคตรเยอะนะครับผมตรงนี้ มีตุ๊กตากี่ตัว โอ้โห ตุ๊กตาเยอะมากครับ ไม่เคยเจอ ไอ ดี ที่รีวิวมาแบบเยอะขนาดนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห สุดยอดนะฮะ อ่ะ โอเค ถัดไปนะครับ เราไปดูโปเกมอนในคลังกันดีกว่า โอ้โห อ่ะ นอกจากมีพาวเกียร์ เรโซแนนซ์แล้วเนี่ย มีเดนซี่ไดแม็กนะครับ ไคโอก้า master ก็จะมีใต้ทะเล master ด้วยนะฮะ แล้วก็มียูโนวาโฮโอนะครับ มี master อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ อีวาคริสตัลนะฮะ อีวาคริสตัล จริงๆ เล่นเป็นทีมหินก็ได้นะ มีแบ็คไวท์นะครับ มีซินเดะซินเดะนะครับ ถ้าเป็นทีมหินก็จะเป็นเดนซี่ อีวาร์แล้วก็ซินเดะซินเดะนะครับ แล้วก็ทีมแบ็คไวท์ ทีมน้ำ พาวเกียร์ ไคโอก้า ใต้ทะเลก็ได้นะครับผม เล่นได้หลายทีมมากๆ รวมไปถึงกัตลอดนะครับ มีใต้ดิน ลูเกีย เลจิ กิกัส มาสเตอร์นะครับ ลาติออส ลาติอาส นะครับผม แจ่มเลยครับ เซอร์เนอาร์สก็มีนะฮะ เซคลอม เดียก้า ลิซาดอน Master อีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ครับเราตอนยาครบเลยนะฮะ มีเนียบีด้วย มีไลแคนล็อกดัส โอ้โอเคนะครับ ประมาณนี้ มีโปเกมอนใน แล็ปท็อปหรือเปล่า ก็มี นะครับในแล็ปท็อปด้วยนะฮะ บางตัวนะฮะ อ่ะ อ่าเรามาดูในส่วนของของสวมใส่กันนะฮะ ดูริบบิ้นก่อนเลยนะครับ อ่าริบบิ้นมีห้าอันนะครับ มีริบบิ้นอะไรบ้างเนี่ย ริบบิ้น Master ริบบิ้นตำนานริบบิ้น Master สองอัน ริบบิ้นแชมป์ริบบิ้นเสน่ห์นะครับผม สำหรับพาวเกียร์เนี่ยนะครับทำลาย skill เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห เต็ม max เต็มหน่วยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งเลย จริง พาวเกียร์แดงเก่งมากนะ ผมบอกกันเลย นะครับ rune ก็ยัดมาแล้วนะครับ อาวุธบวกหก เครื่องประดับใส่เป็นนะครับบัวแดงนะครับ สายพระราชา มันก็คือวอลคิงบัวแดงอะแหละนะครับผม ตรงนี้ ใส่เป็น สามชิ้นนะครับ skill ลึกลับ สิบสอง ช่อง อัพเน้นๆนะครับ โอ้โห มีความโกรธสองอันด้วยนะ โคตรเจ๋งเลยครับ แล้วก็กดนะครับ เสริมพลังแล้วด้วยนะ ขอดู โอ้ เดนซี่ใส่เป็นอาวุธดาว อาวุธดาวมีอยู่สามชิ้นนะฮะ มี ของกินเหลือดาวนะครับ หนึ่งและสอง แล้วก็ผ้าโพกนะครับ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี magnet นะครับ ติดดาวด้วย ในส่วนของ skill ลึกลับ อ่ะ คุณสมบัติปลดแล้วนะครับ สามช่องครบแล้ว สายฟ้านี่คือยัดแบบเต็มๆอ่ะ เกือบเป็นพันอ่ะ skill ลึกลับนะครับ เน้นเหมือนเดิมครับ ใส่ประดับ อ๋อนี่ครับ ประดับเป็นเซตดวงตาเทพนะครับ เดลิตี้ หรือเดลิตี้โบแดงอะไรนะครับ อ่ะ โอ้โห โหดมาก ไคโอก้า โอ้ ใส่เป็น supreme บวกร้อยนะฮะ ก็อาวุธสุดยอดของมันบวกเก้านะฮะ ดูตัวอื่นๆนะครับ ให้ดูเลย อาวุธเนี่ยไม่ต้องสืบเลย บวกเก้า บวกดาวงั้น นี่ครับ มีประดับ คือมีประดับเยอะมากนะฮะ ดีๆทั้งนั้นเลย ดูดิ โอ้ มี Thunder ด้วยครับ เกือบสมบูรณ์อ่ะ อ่ะ โอเค คร่าวๆนะครับ เจ๋งอ่ะ สรุปแล้วมี Master ผม นับ Master Damax แล้วก็ Resonance ลงกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ทั้งหมด เจ็ด ตัวครับ มี Lizardon ตัวสุดท้ายเนาะ ถือว่าเยอะนะครับ อ่า เศษชิปนะครับ เศษชิปเนี่ยไม่มีนะครับ มีเศษอยู่ สองร้อยหก แล้วก็ บอส อ่า แมงสาบนะครับ บอสโลกเสาร์อาทิตย์ สามสิบเอ็ด นะฮะ เราไปดูนะครับ กันในส่วนของ ฟาร์มบ้างดีกว่า ไปดู skin ฟาร์ม โอ้โห ฟาร์มอย่างเท่ครับ ผมบอกกันเลย อ่ะ ฟาร์มเนี่ยนะครับ ไปดู skin โอ้ ปลด skin แล้วด้วยนะ โอ้ มีปลด skin ไปแล้วนะครับ บางตัว เนี่ย skin ลินนะครับ ปลด skin ลินไปแล้วหนึ่งตัว อ่ะ ฟาร์มจัดได้ดีมากนะฮะ โอเค ไปดูกระเป๋ากันนะฮะ กระเป๋า กระเป๋ามีสติกเกอร์ master อยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกโฮโอ ยี่สิบสี่ชิ้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีดิสกิล นี่ครับที่เปิดแล้วอยู่นะ หลายอันอยู่นะ โอเค มีเพิ่มโกดหลายอันเลยอะเยอะมากนะ แล้วก็ลากลงมาเนี่ย บัตรจับ ร้อยห้า ใบ หุย ร้อยห้า ใบนะครับ หินรีสายฟ้า เก้าพัน กว่าก้อนนะ หินเมกา เก้าร้อยเก้า นะครับ อุปกรณ์จับม่อนอีกละพันกว่า เหรียญแฟตอีกร้อยกว่า หนังสือแถมให้อีก สองร้อยยี่สิบแปด นะฮะ หินถ่ายทอดครบนะครับ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ เพชรเหลือ ห้าพัน กว่านะครับ การันตีเทพ เหลือ พันสอง หรือ หมื่นสองพัน นะครับผม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สุดยอดนะฮะ ถือว่าเป็น เอ ดี หนึ่งที่โหดมากๆครับ กับแค่นี้ครับ คุ้มมากนะครับ สี่สิบแปด ล้าน วี พี สิบ นะครับผม อันดับ สี่ ของเซิร์ฟนะฮะ อ่ะ โอเค ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆว่าใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ